สวยมากเลยนะ
แม่เห็นไหม
เธอถ่ายตามหลังนะ
ป้าถ่ายตามสุดนะ
ไหวไหมนะแม่ Harley อย่ามาใกล้นะเด็กลื่น
ต้องดังตูดอีกโอ้ย
พญาหนู ขอให้
สวยมากเลยค่ะทุกคนดูดิ
นี่เราจะไป ประเทศไทยนะคะ
ว้ายแล้วก็อยู่ประเทศไทยนี่แหละ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทั้งหลาย ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอะไร
สมานรัตนาอะไรนะ รัตนารามใช่ไหม
ใช่ที่พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
พระพิฆเนศสีชมพูที่องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
วัดเขามีแบบจุดเด่นมาไหว้พระพิฆเนศแบบสีชมพูองค์ใหญ่อะไรเงี้ยมาขอพรขอโชคขอลาภอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี
ใช่มาค่ะตามมาเลยเนาะว่าเมื่อก่อนที่แม่เคยมาเขายัง เขาเรียกอะไรนะไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่
วันนี้เราพาแม่มาอีกครั้งหนึ่งจะมาดูซิว่าสมบูรณ์แบบ เท่าไหร่
7-8 ปีที่แม่มา
โอ้เพราะว่าน่าจะสมบูรณ์ เต็มร้อยแล้วแหละไปค่ะทุกคน
7-8 ปีคืนหลัง
มาค่ะไม่รอช้า
มาข้างในกันค่ะ
มาค่ะ
ตามมาเร็ว
ตอนนี้เราอยู่ลานจอดรถด้านหลังนะทุกคนหลังองค์พระพิฆเนศเลยนะเห็นไหม
ใช่อยู่หลังองค์พระพิฆเนศใหญ่มาก
จริงๆตั้งแต่ในซอยเข้ามาเนี่ยจะมีหลายวัดเขาเรียกว่าหลายจุดไปไหว้นะ
ใช่ที่จริง วัดนี้ไม่ได้มีจุดเด่นอย่างเดียวนะมีองค์พระเจ้าแม่กวนอิมด้วยมีอะไรมีพระราหูด้วยแล้วก็มี
ฮาเล่นี่
พญานาค
ปิกาจู Harley ดูนี่ก่อนไหม
อันนี้ติดธงแดงนี่เหมือนอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกับจังหวัดเลยนะ
เขาคำชะโนด
อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
นี่เหมือนคำชะโนดเลยนี่ โอ้ ใหญ่มากนะ
เขาไหว้ตั้งในใช่ไหม
ไหว้ข้างใน
อ๋อไหว้ข้างในก็ไปไหว้ข้างในนะคะ
ไหว้ข้างใน
โอ้ วิวสวยด้วยทุกคนดูดิ ข้างหลังนี่แบบ ติดแม่น้ำเลยไม่มีภูใหญ่ๆตรงนู้นด้วย สวยเนาะสวยมาก
อันนั้นกลางน้ำเลยนะ เป็นเหมือนแบบว่า
นั่งถ่ายตรงนี้ต่อก
ระทงบัวทุกคนกระทงบัวแล้วมีพญานาคอะไรเงี้ย
เรามาไหว้พระก่อน
กระจกแตกอยู่
มาไหว้ก่อน
กระจกเขาเป็นเสี้ยวเลย
ไหว้เจ้าแม่ไหว้พระพิฆเนศก่อน เอาให้ตามเลย
ให้ดูเลย
นี่ไง
นี่นะทุกคนตรงนู้นอ่ะเฮ้ยโอ้โหพญานาคเบลเลอร์เลย เราเพิ่งเห็น นี่ทุกคนสวยมากเลย ทำไงดีอะอยากออกไปถ่ายข้างนอกอะ โคตรสวยเลย อยู่ริมแม่น้ำเลยทุกคน เห็นไหม สวยมากอะ พญานาคองค์เบลเลอร์เลย สวยนะ
สวยมากทุกคน สวยมากเลยค่ะทุกคนดูดิ ถ่ายไปสวยไหม
เออ
คือเป็นครั้งแรกของเขาเลยนะที่มาป๊า
หรอ
เป็นครั้งแรกของป๊าเลยนะคนที่เคยมาวัดพระพิฆเนศสีชมพู คือแบบดีใจมากๆใช่องค์ใหญ่มาก
พญานาคองค์ใหญ่มากเลย ข้างขวาถ่ายรูปสวยมากเลยข้างขวา
ใช่
ถ้าเธอลงมายืนบนในน้ำได้นะ ฉันจะเอาบูชาเธอ
เวอร์ คือพระพิฆเนศอ่ะเขาชอบหนูบางคนมาแบบมาบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้สิ่งที่สมหวังเขาก็จะเอาหนูมาถวายอย่างเงี้ยเยอะๆเออเขาเรียกอะไรนะ
เขาไม่ได้เรียกว่าหนูนะจริงๆแล้ว บริวาร
มุสิ
มุสะอะไรมุสิอะไรสักอย่าง
เออ มุสิกา
เอออะไรน่ะ แป๊บนึงแม่
กระซิบบอกพระพิฆเนศว่าให้ช่อง Hello Harley อ่ะให้ได้สัก
มา แค่นี้
200,000 sub ไวๆภายในสิ้นปีนี้ด้วยเทิน
กระซิบบอกบริวารพญาไอ้แค่นี้ก่อนนะมา
เออ
ตอนนี้แม่กระซิบมานะ
กระซิบอะไรอ่ะ
ชื่อว่าอะไร
พญาหนูขอให้YouTube ได้ประมาณสัก1 ล้านวิวนะคะในพะ
1 ล้าน sub
ฮะ
1 ล้าน sub
นี่แม่กระซิบเหรอเนี่ยโอ้กระซิบสะดังนะ
1 ล้านซับนะคะ
แม่กระซิบสะดังเลย
ถ้า1 ล้าน sub ถ้า1 ล้าน sub ได้จะมาทำอะไรอ่ะ
ถ้า 1 ล้านซับจะมาถวายอะไรเหยื่อ
หนู
ถวายบริวารเพิ่มอ่ะ
ถวายบริวารเพิ่ม
ถวายบริวารเพิ่มอีกนะคะใช่
99 ตัว
99พูดอีก99ตัว
99 ตัวนะคะ
โอเค เขารู้กันหมดแล้วว่ากระซิบว่าอะไร
อย่าลืมนะพญาหนูนะ
เอายังไม่จบอีกเหรอ
สา
ไหน
ธุ
ยายแม่จะกินนี่อีกอันนึง
แม่กระซิบแม่กระซิบมีอีกอันหนึ่ง
สวยเนอะที่นี่สวยมากเลย
สวยสวย
สวย สวยไหมแม่ รอบปีที่แล้วที่มาเป็นอย่างงี้ปะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยเหรอ
อืม
โอ้ดูดิทุกคน องค์ใหญ่ใหญ่ทุกคนนี่
นี่ไงฟ้าจะได้สมปรารถนาถวาย
เห็นไหมใหญ่มาก
ถวายพร้อมกัน
หนูตาทิพย์อ๋อสินบนหนูตาทิพย์นี่ไงก็แม่บนไปแล้วนี่
ก็นั่นแหละ
99 ตัว
โอ้ยลูกสาวเธอจะไปกระซิบข้างหู
กระซิบเหรอ
มาให้กระซิบสิอะไรกระซิบ
มา ฮาเล่กระซิบฮาเล่กระซิบกระซิบกระซิบบอกพี่ กระซิบบอกพี่
บอกว่าอะไรคะ
บอกว่า
ให้ฮาเล่เลยคะ
ให้ฮาเล่เป็นเด็กดี
แล้วให้ช่องฮาเล่เลยคะ
ให้ช่องฮาเล่ไหม
ช่อง Hello Harley
แล้วไงต่อ
มีคนตามเยอะ
มีคนตามเยอะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ๆ
โอ้สวยมากเลยทุกคน
สงสาร
ไปแล้ว
ทุกคนเคยมากันเปล่าอ่ะ
หลาน
บางคนรีบๆไปหาลอตเตอรี่แล้ว แล้วแต่รุ่นพี่ แล้วแต่เนื้อ
ไอ้ฟ้าทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
ดูเลขนิดนึงเผื่อได้โชคได้ลาภกับเขาบ้าง
โอ้โห
โอ้
แม่สวยจังอ่ะ
โอ้สวยมากอ่ะทุกคน
ใหญ่มากเลยชื่อ พญานาคอะไรนะชื่ออะไรนะ
นาคราชเหรอ
นาคราชเดี๋ยวแม่ไม่รู้ชื่อเดี๋ยว
ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะ
โอ้โหใหญ่มากเลยพี่น้องเพื่อนๆดูสิลูกหลานที่เคยมาป๊าดมีสองตัวคู่กันอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูกันดิกัน
แม่ถ่ายรูปไหม นี่ทุกคนผมซูมให้ดูนี่ เห็นยัง นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ทุกคนเข้าใจแล้ว สวยนะ เห็นไหม ซูมอีกก็ได้นะทุกคนนะ สวยนะดูดิ ใช้ได้เลยทุกคนสวยมาก ฮะ
ลูกสาวอยากถ่ายรูปเนี่ย
อ๋อได้เลย
นั่งลูกขึ้นนั่งเลย
เอามา 1 2 3
ขึ้น
ขึ้นมา
ใครจะเป็นคนขับ
ไม่ขับเขาไม่ให้ขับ
ไม่ต้องมีคนขับ ขับไม่ได้ อะไรโอ้นี่ก็จะนั่งรถนู่นก็จะนั่งชิงช้าโอ้ตายจะถ่ายใครดีวะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน ถ่ายรูปก่อน
เอารูปก่อนสิอ่ะ
อ่ะมา
อะไรเข้มอ่ะ
อ่ะอะไรมาถ่ายรูป1 2 3มองกล้องสิคะ โอเค
ร้อนนะดูสิ น่าสงสาร
โอ้ยอันนั้นทิ่มอ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยเหล็กพวกเหล็กท่อนอย่างเงี้ยเออ
หวายทิ่ม เธอขึ้นนู่นไหมเอาผ้าไป
คืออะไรอ่ะไปได้เหรอ
ไปได้ปะ ชีวิตเราอย่าให้ใครหลอกได้ปะ
ไป
ไปไหม
โอ้ยตรงนี้แหละตอนนี้แหละ
โอ้สวยเนาะที่นี่เนาะ
ต่อหน้าหลวงปู่เลยนะ
โอ้ฟ้าตรงนู้นมีองค์อะไรไม่รู้องค์ใหญ่มากเลย นู่น
ไหนอ่ะ
ขวามือนู่นเห็นไหมดอกบัวที่ผมบอกนะเมื่อกี้
หมดเลยนะทุกคน ใช่
ใช่
แต่วัดนี้ดีมากเลยนะคนพิการมาได้สะดวก
ทุกคนเห็นดอกบัวข้างหลังไหมมันมีทางลาดไปได้นะทุกคนนะ
อุ้ยไหว้อะไร อ๋อไหว้อะไรคะขอพรเหรอคะ
โอเคเข้าไปไหว้ข้างในก่อนไหม
โอเคไปไหว้
เขาถวายสังฆทาน
อ๋อถวายสังฆทาน
ถวายไหมล่ะ
วางไว้เลยวางไว้ครับ จากนี้เป็นการถวายสังฆทานนะคุณโยมว่าตามไปนะ
ไม่ตอนนี้เราจะไป
ลงจะลงไปข้างล่าง
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะบัวอะไรนะ
บัวอะไรเขาเรียกบัวอะไร
สาลิกธาตุครับผม
อ๋อสาลีกธาตุสาลีกธาตุ
อ๋อสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ดอกบัวสวยจ้ะ
ไปค่ะ
อ่ะไปค่ะไปค่ะ
อ๋อแม่ดูหลานด้วยนะระวังตกต่อมนะ
ไม่ตกหรอ
แม่มาเลยแม่มา
แม่จับมือเลย
แต่ว่าวัดเขาทำดีเนาะคนพิการมาได้ด้วย
ไหนๆเราได้มาแล้วก็ต้องเอาให้ทั่ว
ใช่เอาให้คุ้ม
ฮาเล่
โอ้เธอจะขึ้นได้หรือเปล่า
เออเราอยู่ไหนได้ก็เฮ้ย
เขาเป็นบันไดหรือทางลาดอะ
เป็น
เป็นขั้นๆน่ะ
เป็นขั้นๆทางลาด
ฟ้าถอยมาก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อยากถ่ายรูปอะสวยดิ
เออมาดิ
สวยดีว่ะ ไปให้นะ
เจะแตนไปแตน
โอ้ยวบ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 
อุ้ยสวยมากเลยเนาะ
แม่เห็นไหม
เธอถ่ายตามหลังนะ
ป้าถ่ายตามสุดนะ
เออ
ไหวไหมนะแม่
เอาเด้อย่ามาใกล้นะเด็กลื่น
อันนี้ถ่ายมา
เอาเลยถอยก่อน
นี่มายืนกับป้า
ไปได้ถอยลูก
ไม่ได้ถอยนะ
ใส่แม่ไม่ไหว
รองเท้ามันลื่น
แม่ไม่ไหวไหวไหม
รองเท้ามันลื่นเดี๋ยว
รองเท้าแกลื่นบอกใส่รองเท้าผ้าใบ
ไม่ไหว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไป
เท้าลื่นรองเท้าลื่น ต้องไปทางนี้
นิดนึง
อาจจะชันนิดนึงนะทุกคน ต้องดันตูดอีกโอ้ย ต้องดันตูดอย่างเงี้ยเนี่ยดันตูดอย่างเงี้ย
เท้ามันลื่น
ดันตูดดันตูด
ไม่มีดอกยางเลย
อ้าว
ต้องทำอย่างไร
โอ้สวย
ใส่บาตรกัน
ไม่รู้
อ๋อนั่นไงพระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างบน เห็นไหมทุกคน
สาธุก่อน อันนี้เขาให้ไหว้เวียนใช่ไหม
ใช่ใช่
อือฮะ
อ่ะกี่รอบอะแม่
อ่ะ
แล้วแต่เธอเถอะอะ
น่าจะ 3เปล่า
แม่ขอรอบ
ใส่บาตรกันนะ อธิษฐานใส่บาตรด้วยกัน
เอาหมวกเหรอไม่เอาร่มเหรอ
แม่สาธุ เราจะเวียนแล้วฮะ
อะไรอะไรอะร้อนลูก
ไปเวียนทางนู้นเวียนทางนู้น
เราจะเวียนแล้ว
เอาไม่เอาร้อน
เอาไป
เวียนสามรอบ
เอาเร็ว เวียน3รอบ
หรือจะเอาร่มมา
ไป
คะ จะกี่รอบก็ได้ตามใจเราจะ
สาม เอาเลย
1รอบ3รอบ5รอบ 7 รอบ 9รอบก็ได้แล้วแต่นะคะจิตศรัทธาของเรา
สามรอบค่ะ อันนี้ใส่บาตรถ้าวันเกิดใครเกิดมันก็ได้นะคะ
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุดีแล้วดีแล้ว
สาธุใหญ่เลย
สาธุสาธุขอให้อะไร สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ ขอให้ลูกเป็นเศรษฐีร่ำร่ำรวยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ฮัลโหล เราได้ค่ะ มาให้ได้เดินดีๆลูก ไปเดินอะไรนะแม่เดินอ้อม
สาลี
พระบรมสารีริกธาตุ
ใช่
เราไปเดินอ้อม
แม่อย่าพูดยาวหรอกพามันพูดยาวไม่ได้ นี่ทำบุญกระเบื้องกันทุกคน
ทำบุญกระเบื้องกันนะเพื่อน ฝูงดูนะคะลูกหลาน หยอดเลยค่ะหยอดตู้
โอเคพอแล้วลูกไป ครบแล้ว3ทีแล้ว ด้านบนเลยนะ เหมือนด้านบนที่เรา
ไหนแม่ว่าไอ้ไข่อยู่
แม่ลองดูค่ะ
สวยมากเลย
ที่เช่าบูชา
ไหน
เอาไปข้างนอกกันเลย
เหรอ
นี่นะทุกคน เนี่ยใต้องค์พระพิฆเนศเนี่ยฮะ ก็จะมีเนี่ยครับปางพระพิฆเนศต่างๆนะทุกคน เห็นไหมพอดีผมมาเดินดูแล้วผมมาเลาะเจอวิ ผมมาเดินดูแล้วผมมาเลาะเจอเนี่ยเห็นไหม เขาทำแบบมีเรื่องราวมี story มากเลยนะ แล้วก็ที่นี่แบบ น่าเดินนะทุกคนถือว่าเป็นวัดที่น่าเดินมาก โอ้โหมีอย่างนี้ในวัดด้วยทุกคน ดูดิ พญานาคงู น่าจะพญานาคนะ พ่นน้ำลงมาอย่างนี้นะทุกคน สุดยอด สวยนะครับที่นี่จริงๆวันนี้เขาขายของนะ แต่วันนี้ไม่น่ามีนะทุกคนนะ สวยมากเลย สวย โอ้โหซุปเปอร์ฮีโร่เต็มไปหมดเลยอะลูก
เราจะไปดูโซนที่จะมีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นะคะ มาหาหลังจากที่เรานั่งพักได้สักพักนึงคือวัดใหญ่มาก นะหอบกินเลยทีเดียวเชียว
ว่าหลวงพ่อโสธรใหญ่แล้วนี่ใหญ่กว่า
ใช่ ลากเลยทีเดียวเชียว
โอเคปะ
ไปค่ะ
โอ้ทุกคน
มา เจ้าแม่กวนอิม
ฮะ
มีเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่
โอ้โห สวยมากเลย
โอ้แม่สวยมาก
ต้องเดินไปตรงนู้นนะมีพญานาค
สวยมากสวยมากสวยมาก
มาคะหมุนให้หน่อย
โอเค
เฮ้
ไปดูนู้นกัน
มาม้าหมุนให้หน่อย
อัน
ไปค่ะ
ทางด้านนู้นมีพญานาค
นี้พระพรหมสีหน้าไหม ข้างหลังนี้พระพรหมสีหน้าปะ
ใช่ใช่ค่ะพระพรหมสีหน้าข้างหลังเรา
โอเคไปดูนู้นกันโอ้ทุกคนสวยมากเลย
ไป
นี่ พญานาคอีกแล้วทุกคน อันนี้พระพรหมสีหน้า เห็นไหมทุกคนอันนี้พระพรหมน่าจะพระพรหมสีหน้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ดูดิทุกคนดูดิ อย่างสวยอะ ลูกเต้นอยู่ตรงนั้น
นะคะ
พระพรหมสีหน้าโอ้โห
เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดใหญ่มากสวยมากทุกคน
สวยมาก ถูกเป็นบุญตา
เดี๋ยวให้ดูนะทุกคนนะอันนี้คือคนเรานะนี่แม่สูงประมาณ150
ใช่
160อะ
เออแบบ
นี่นู่น <laughs> น่าจะ10 เมตรได้
กี่เมตรไม่รู้
น่าจะ10 เมตรได้ทุกคนดูดิ
สูงมาก
ไปดูไอ้
เนี่ยแม่สูง 160ดูนะนู่น
ดูแล้วอีกไป
น่าจะ10 เมตรได้นะ
พญานาคพ่นน้ำใส่กัน
ใหญ่มาก
เราจะไปดูพญานาคพ่นน้ำใส่กันนะคะมาค่ะ
นี่ไงทุกคน เขาก็จะมีพญานาคทั้งแถบเลยนะ ผมก็ไม่ทราบประวัตินะว่าเขาจะเป็นมายังไงอะไรยังไงแต่รู้ว่าแค่ว่าทั้งแถบนี้เป็นพญานาคหมดนะ แล้วก็พ่นน้ำหมดเลยนะทุกคน น่าจะสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์หรือเปล่าทุกคน ที่เขาทำไว้ ไม่แน่ใจนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยทริปนี้เป็นไงคุณนายสนุกไหม
สนุกแล้วก็เหนื่อยแล้วก็อิ่มบุญได้ทั้งบุญได้ทั้งความสนุก
พูดไม่ออกแล้วเหนื่อยมากเลย
ได้ทั้งความเหนื่อยไงมันสวยมากค่ะทุกที่ทุกที่เลย
ใช่ วันนี้ก็ใช่ค่ะวันนี้เรา
พระพิฆเนศเอ่ยพญานาคเอ่ยอู้หลายหลายที่เลยเนี่ย
เออ ใช่เจ้าแม่กวนอิมเอยอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าแม่กวนอิมเอ่ยแล้วก็พระพรหมสีหน้าโอ้สุดยอด
ใช่ นะคะใครที่สนใจใครที่อยากมาเที่ยวนะคะอยากมาไหว้กราบขอพรนี่เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะคะที่น่ามาจริงๆก็คือวัดสมานรัตนารามนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
สุดยอดมากค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ เศร้า
ชาเชิงอะไรนะชาเชิงเชา
สะเซิงเศร้าสะเศร้าเซิงค่ะ
เออ
ชาเชิงเซาไม่ใช่ชาเชิงเชา
นั่นแหละ
สะเซิงเศร้าสะเศร้าเซิง
ค่ะวันนี้ก็ขอปิดคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าฝนจะมาแล้ว
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะวันนี้ไอช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องทำใจหน่อยค่ะบ๊ายบาย
แน่น้อยบ๊ายบาย
ไป
ไปเถอะไปน่ากลัวนะฝนตก
บาย
พอละอีนะค่ะแล่เดี๋ยว